เดี๋ยวก่อนนี่เอาบักโจกงัดเลย เออ เบิ่งนะ เออ สับตามหลายมันก็แก่ก็กินบ่ได้
นอนนี่เอาบ่นี่
เอาทั้งสอง เล็กน้อยมันมัก บักอ้วนแล้วมันมักกิน แกงหน่อไม้ ออกมาสวนกะหาแนวเขาไปกินนำ บ่ต้องสับเลิกแฮงก็ได้ดอกลูก มันแก่ เออ <laughs> เออ นี่อ่อนๆ ถ้าให้ฝนมามันออกหลายๆ ก่อนจั่งสิเอาไว้ ลำมันพี่น้อง ปลูกปีกายนี่ มื้อนี้ได้ปลาเมือสองโต ไปเก็บบักฮุ่งนำก่อน ปลาสองโตกับหน่อไม้สองหน่อ
ตัวนี้
เออ เอาใส่ถุงเอา ใส่ถุงใส่ตา ใส่ถุงอะ เอามาต้องมีแนวใส่ตาเมือนำ
ก็ถุงบางแต่เนาะ มันสี
ถุงแม่ใส่อันบักพริกมาบางหัน
มันขาดออกเบิดเด้อ โอ้ย
ถุงมันมีอยู่ในกระเป๋านั่นอีกใบหนึ่งเด้อลูก เออ เดี๋ยวเอาใบนี้ก่อน ไปเก็บบักม่วงก่อนไป เอาใส่ถุงไปนำเลยบ่ <laughs> แม่ว่าไปเก็บบักม่วง คือเก็บบักฮุ่งก่อนหัน
เก็บบักม่วงว่าหัน
<laughs> บอกว่าถือ เก็บบักฮุ่งมาตำนำก่อนพี่น้อง เอาฝนมาไถนาอีกแล้วฝน เอาต้นนั่นละ บักฮุ่งแขก แขกนวล ซื้อพันธุ์มาเพิ่นว่าแขกนวลเพิ่นว่า
ก็ได้ต้น
ตัวนั้นมันเป็นหน่วยยาว ตัวนี้เป็นหน่วยปลอม ปลูก
ตัวใหญ่ๆนี่บ่ไป
ใหญ่ๆเลยบ่ลูก แล้วแต่เด้อ
เก็บเอาหมูต่ำๆนี่แล้วก่อน
เออ มัน นี่แหละผู้ตำให้กินแสบคักเลยนี่ตำบักหุ่งแสบ
เออ
ถ้าแม่ตำละเข้ม
ดิ
หน่วยใหญ่คักเนาะ
หน่วยใหญ่ฮะ
เอาใส่หนาเจ้าของเบิ่ง <laughs> คักแน่ง
<laughs>
เอ้ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังให้ดอกมัน ดินถมใหม่มันก็เลยงาม ไปเบิ่งบักกอกน้ำก่อนหน่วยเพื่อกินสมบ่ นี่พี่น้อง ลูกชายมากินก็เลยซื้อมาปลูกสองต้น มากดกดีคักเนาะลูกเนาะ
แม่นนะ พี่
บ่ได้มาเอาหุ่นให้ใส่แต่ขี้ไก่ให้
ทั้งพี่ก็มี
หกอยู่ข้างนี่ โอ้ย คักแน่แฮะ เพิ่นขายโลละ5 บาทโลละ3 บาทเพิ่นก็ว่าพออยู่ได้เด้
อันนี้บ่
ทางอำเภอศรีรัตนะ
อืม
ที่เราไปถ่ายคลิปนะลูก ปลูกง่ายนี่บ่ได้ดูแลอิหยังโดนๆมาหดน้ำให้เทื่อหนึ่ง หมากนี่ว่ามันจับทุกหน่วยเลย พี่ต้นหนึ่ง ปลูกไว้พอได้กินเจ้าของซื่อๆ
บ่แม่นสิโลนอยู่บ่จักนี่
หล่นอยู่บ่จัก ต้นมันบ่ทันโดนนะเราปลูกบ่ทันโดนนะ
แม่นอยู่
มันก็สิสลัดถิ้ม มันเหี่ยวเบิ่งแหน่ อัน ยอดมัน บ่ได้รดน้ำให้ช่วงหนึ่ง
เกือบแม่นตาย
เกือบแม่นตาย ช่วงแล้งแห้งๆอันนี้ก็ถือว่าน่าปลูกอยู่สำหรับผู้ที่มักกิน น้องเต้เพิ่นมักกินพี่น้องเพิ่นเลยปลูกไว้สองต้น
กินส้มแซ่บ
จ้ะบักกอกน้ำอันภาษากลางว่าบักกอกฝรั่ง มีคนคอมเมนต์มาว่าบักกอกน้ำมันสิเป็นแนวหนึ่งอีกได้ไม่ต่อยว่าซั่น มันเป็นหมากสมหมากแซว
บ่
หมากแซวภาษากลางเพิ่นว่าบักกอกน้ำตัวนั้น เออ อันนี้หมาก
แต่บ้านเราเอิ้นแต่บักกอกน้ำ
ทับทิมแม่นบ่ลูกนี่
สิแม่นก็คือหนามเด้อ
มีน้ำบ่
คือจั่งเป็นเหลี่ยมๆ
นี่ เริ่มเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วพี่น้องเพราะว่า มันเป็นกิ่งตอนมาปลูกข้าวเดียวก็เป็นหน่วยอันใดก็ได้ หมาก
พี่
ทับทิม
ต่ำๆพี่ก็มี
ข่อยเอิ้นถูกบ่ <laughs> นี่ ปลูกไว้สองต้นอย่างละสองต้นคือกัน
มันเป็นหน่วยหลายเทื่อแล้วมันโลน
มันสลัด มันต้นบ่ทันใหญ่มันก็บ่ทันพร้อมนะลูก
แม่นอยู่ดอก
บ่ทันพร้อมเลี้ยงลูกมัน <laughs> พี่ต้นหนึ่ง
ต้นนี้ก็ เดี๋ยวก็โลนจิ มันบ่ค่อยอันนี้ดอก
นี่เป็นหน่วยดกอยู่ได้นี่ แต่ว่ามันสิจับให้บ่ต้นมันยังหน่อยอยู่ มาเบิ่งหมาก ละมุดต่อพี่น้อง
หมากละมุดเฮาก็เป็นหน่วยละ เป็นหลายเทื่ออยู่
<laughs> เออ มันก็หล่นเนาะ
พ่อเด็ดถิ่มบ่จักมันโลน
พอเด็ดถิ่มบ่ พอว่าบ่ทันเอาหน่วยมาจากมีกระดอกดอกเรื่อยๆพันธุ์อันกระสวยมะเล่กับสาลียักษ์ที่เอามาปลูกพี่น้อง ตัวนี้คือซีเมนต์กระสวยมะเล่ ต้นเอามาปลูกกับบ่ใหญ่ดอกนี่ สิท่วมหัวน้องเตะเลย ตัวนี้ก็ซีเมนต์สาลียักษ์มันสิหน่วยกลมๆพี่น้อง
เห็นบ่
เห็นอยู่ หน่วยหนึ่งแหลมๆหน่วยหนึ่งอันกลมๆ ก็เริ่ม
พอมันเด็ดถิ่มอีกบ่จ๊ะ
เออ เริ่มออกหมากออกหน่วย รอความหวังจากบักพร้าวเฮา
ข้าวก็บ่โดนดอก
เออ มาเบิ่งแต่ละรอบนี่แปลกตาขึ้นแฮงเด้ มีพี่น้องเขาคอมเมนต์มาอยู่ว่า จักปีละบักพร้าวคืองามไวแท้ว่าซั่น บางต้นกะ
บ่แม่น
พฤษภานี่
สิ3 ปีดอก
บ่
2 ปี
พฤษภา 2 ปี
บ่
เออ บักพริกปลูกแล้วล่ะพี่น้องเบี้ยน้อยๆหนึ่งเด้ จะปลูกได้จักหลุมดอกบ่ได้นับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เกือบ30กว่าต้นอยู่ดอกคือ พอได้เก็บตำสมมะนาวตำสมบักหุ่งดี เดี๋ยวไปเบิ่งปลูกข่านำก่อน ข่าก็ได้25หลุมพี่น้อง ข่าเหลือง ข่อยงัดออกมาจากข้างป่าบักขาม3เงาพี่น้องมาแบ่ง ออก ปลูกไว้ทางนี้ บ่ยอมแพ้จ้ะ เอามาปลูกไว้ฝั่งนี้ว่าสิเพี้ยนเอาดีๆ
เอาคือปลูกไว้อันใกล้อันบักพร้าวแท้
ปลูกที่ๆเลย ให้มันขึ้นจอดกันเลย ได้25หลุม ข่าเหลือง มาปลูกกับน้องท่านว่าเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง ตอนปลูก เดี๋ยวถ้ามื้อใดแดดๆก่อนจั่งสิเอามาปลูกมางัดให้เบิ่ง นี่ ตัวนี้ก็ปลูกบ่ได้แนวนี้มันบ่มีหน่อ
อันนี้เอาไปกินกับอันนี้
เออเอาไปกินเอาใส่กระตาเมื่อนำเนี่ยแม่ลืม
ตัวกำลังแทงขึ้นก็มีอยู่เดะล่ะ
บ่ได้
บ่
เออ
อ่อนๆ
ปลูกแบบสูตรใหม่นี่ ปลูกตั้งไว้กับขี้ดินเลย แล้วก็จั่งขุดขี้ดินมาคูนใส่ บ่ได้ขุดหลุม ทางนี้เพิ่นพากันได้ไถนาแล้ว นี่ ที่รถไถเองก็ไถหลายรอบก็ดีพี่น้อง ข้าวก็สิงาม ก็ดินล้วน ดินอันนี้ผุดี ข้าวเพิ่นงามกว่าหมู่เด้ ท่งนี้ล้มตลอด งามหลายก็บ่ดีดอก มันล้มพี่น้อง เกี่ยว จ้างเขาเกี่ยวก็มัดละ 3 บาท 4 บาท พู้นยามเกี่ยว คันแทแดน อันต่ำๆ นี่ล่ะพี่น้อง แต่กี้ก็เป็นพื้นนาแนวนี่ล่ะ ลงทุนถมมาเฮ็ดสวน กิน จั่งสิมีกินหลากหลายแหน่จ้ะ ถ้าบ่ได้ขายก็พอได้ไว้กินเจ้าของล่ะ ปลูกได้มื้อละเล็กละน้อยพี่น้อง พาลูกเข้าเมือก่อน เอาปลามาเด้อลูก
ใส่คุเมือเลย
เอาใส่คุมาเลยบ่ เออ เอามา ใส่คุมาเลย เอามา
ปลาสองตัว
เออ ได้ปลาสองตัว บักหุ่งหน่วยหนึ่ง หน่อไม้สองหน่อ หน่อไม้ก็แกงพอได้ซดน้ำ ถ้าปลูกหลายก็สิได้กินหลายกว่านี้อยู่
แม่นอยู่
<laughs> กำลังปลูกสองกอ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า